สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันอยากได้น้องแมว EP 2 จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ โอ้ยผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วเลย ไม่ใช่สิ ผ่านไปตั้ง2 อาทิตย์แม่ยังไม่พาไปเลยอะ แม่จ๋าวันนี้วันตลาดนัดนะ จะไม่ไปอีกแล้วหรอ2 อาทิตย์ผ่านไปแม่ก็ยังไม่พาหนูไปเลยนะ เอา แม่ว่าแม่จะไม่ไปอะลูกแดดร้อน แม่ว่าจะไปหาของกินที่ CJ น่ะ มินิมาร์ทไม่งั้นก็เซเว่นน่ะ โหแม่ ไปเดินตลาดนงตลาดนั้นไม่ได้เลยเนาะ แม่ขี้เกียจไป ขี้เกียจขับรถด้วย แม่จะนอนอยู่บ้านนี่แหละ ขี้เกียจออกไปไหนทั้งนั้นแหละ เอาแม่นะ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  ร้านแมวนั้นร้านนั้นเขาเจ๊งเล่าอ่ะ โอ้ยแม่บอกว่าแม่จะพาไปไม่เห็นพาไปเลยอ่ะ รอจนเขาเจ๊งหมดละ ร้านนั้นเขาเจ๊งแล้วเหรอลูก ใช่ค่ะแม่เจ๊งแล้วเจ๊งตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่เราไปแล้วนู่นน่ะ แล้วจากนั้นเขาก็ไม่มาขายอีกเลย รู้ได้ไง ก็ต้องรู้ดิ เพจตลาดนัดเมืองคงเขาไม่เห็นโพสต์ขายเลยนี่โอ้ยหนูว่านะเจ๊งแล้วแน่ๆเลยอะเสียใจอะ เฮ้ย มันก็งี้เลยลูกปะเดี๋ยวแม่พาไปหาซื้อของกิน โอเค ที่ไหนคะ ตลาดนั้นนั่นแหละปะจริงนะคะแม่ เย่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 จริงจ้า ไปรอแม่ด้านนอกเลย เดี๋ยวแม่ไปหยิบตังค์แป๊บนึง โอเคจ้า อะฮิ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 ที่จริงร้านเขาอะไม่ได้เจ๊งหรอกจ้าเขายังเปิดขายตามปกติอยู่เลยฮิฮิ โกหกแม่ไปแบบเนียนๆเนียบๆไปเอาตังค์แป๊บนึงจะได้ไปตลาดนัดเฮ้ยอยู่บ้านดีๆไม่ชอบเนาะชอบไปนู่นไปนี่ ป้าแม่มาแล้ว แม่เอารถคันไหนไปดีคะ เอาคันไหนไปดีล่ะลูกหนึ่งสองคันแน่คันนี้ก็ได้มา โอเคค่ะ ไป หนูอยากแบบอยากกินของอร่อยๆที่นั่นนะคะแม่ไม่ได้ซื้อนานเลยอะคิดฮอดอาหาร มือเอ้ยคิดฮอดน้ำฝีมือน้ำแข็งใส ป้าเขาแบบเขาใช้อะไรนะ ที่ขูดน้ำแข็งอันเก่าอะแม่ แล้วมันก็เค็มแบบเค็มขี้มือด้วยอะ มือแบบดำปี้รีบบวกขี้ดินด้วย โหนั่นของแซ่บเลยแหละ ใช่ไหมแม่ ใช่จ้า ฮี่ได้ซื้อแมวแล้วเว้ย รอบนี้มาต้องได้ซื้อแมว กลับกันเถอะลูก ทำไมอะคะแม่ แม่หนูอยากกินนะหนูอยากกิน อุ๊ยแม่แมว ร้านแมวยังไม่ปิดนี่นะร้านแมวยังไม่เจ๊ง ดีจังเลยอะ นี่เราโกหกแม่เหรอ เปล่าใครโกหกไม่มี หนูคิดว่าแต่เขาเจ๊งไปแล้วสิเพราะว่าไม่เห็นเขาโพสต์ขายเลยอะ เฮ้ยก็คิดว่าเขาเจ๊งแล้วที่ไหนได้ยังไม่เจ๊ง มาแล้วก็มาเถอะแม่ มาแล้วเราก็ดูกันเถอะเนี่ยแม่บอกจะซื้อให้หนูไม่ใช่หรออาทิตย์นี้ไงแม่จะซื้อให้หนู ดูก่อนดูไว้ก่อนอาทิตย์ที่แล้วหนูก็ดูไว้ก่อนนี่แม่แต่ว่าตัวสีน้ำเงินไม่มีเลยลูกนี่ไงสีแดงข้างหน้านี่ไง เนี่ยมันเพิ่งย้อมสีมาใหม่ฮะแมวมัดย้อมเหรอเนี่ย yes นี่เราโกหกแม่เหรอใช่แม่อาทิตย์นี้ก็มาแล้วเนาะดูให้มันจบๆซื้อให้มันจบๆไปเลยอาทิตย์หน้าจะได้ไม่ต้องมาอีกนี่แน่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 โกหกแม่แล้วใช่ไหมโกหกแม่แล้วใช่ไหมเฮ้ยแม่หนูอยากได้หนูอยากได้แมวตัวนี้นี่แน่เดี๋ยวบอกว่ามันเจ๊งไปแล้วไงไม่เห็นเจ๊งแล้วเนี่ยโอ๊ยเขาว่าแต่มาครั้งนี้แม่จะซื้อให้ที่ไหนได้จะมาฟาดเดียวก็แรงกว่าอาทิตย์ที่แล้วอีกอะเมียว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 ไปดีกว่าใครบ่เกี่ยวเด้อเรื่องนี้นะไปละไปละใครบ่เกี่ยวเด้อเรื่องนี้นะ ไอ้แมวย้อมมัดกลับมานี่ก่อนดิเอ้ยค่าจ้างที่ฉันให้นายล่ะ เอ้ยฉันไม่เอาแล้วพอแล้วอุ้ยกลับไปดีกว่าว่าเฮ้ได้ตังค์ตั้งเยอะแน่อุ้ยคันก้นเกาแป๊บ เรียบร้อยแล้วจะกลับไปดีไหมมากลับไม่กลับไม่กลับเอ้ยกลับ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 เอ้ยไม่กลับไม่กลับไม่กลับอุ้ยกลับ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 เอ้ยไม่กลับไม่กลับไม่กลับอุ้ยกลับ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 สรุปจะกลับหรือไม่กลับเนี่ยลายตาหมดแล้วเนี่ย I am sorry ไม่กลับดีกว่าเอ๊ะกลับดีกว่าแฮะ เอ้ยไม่กลับดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกระทะจะได้ลอยไป ใช่ไม่ใช่กระทะอย่างเดียวนะรองเท้าด้วยอ่ะขอ รองเท้าแบรนด์เนมด้วย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายคิดว่าโอ๊ยแต่อาทิตย์นี้โอ๊ยแม่จะซื้อให้ ที่ไหนได้โอ๊ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ตีเจ็บกว่าเดิมอีกคอยบอกเกี่ยวเด้อคอยไปละเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย